สาวสิ้นหวังถูกหนุ่มหลอกมากรุงเทพขอเอาตัวแลกกับค่ารถกลับบ้าน เจอแท็กซี่พลเมืองดีหารค่าแก๊สขับไปส่งฟรี เรียกได้ว่ากลายเป็นเรื่องราวดีๆที่ถูกแชร์และถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมาก หลังมีผู้ใช้งาน เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์ภาพ พร้อมเล่าเรื่องราวของหญิงสาวรายหนึ่งที่ถูกผู้ชายหลอกมาทำงานที่กรุงเทพแล้วโดนยึดเงินกับโทรศัพท์ไปหมด และมาตกรถอยู่ที่รังสิตอยากกลับบ้านแต่ไม่มีเงิน โดยผู้โพสต์ได้ระบุว่าน้องเขาวัย สิบเก้า ปี โชคดีที่เจอกลุ่มพวกเรา ที อาร์ ซี รังสิต คือน้องเขาเจอผู้ชายหลอกมาทำงานกรุงเทพ แล้วโดนยึดเงินกับโทรศัพท์ไปหมดตัว แล้วมาตกรถอยู่แถวรังสิต อยากกลับบ้านแต่ไม่มีเงิน นางเศร้าจะเอาตัวเข้าแลกเพื่อจะให้แท็กซี่ไปส่งบ้าน ทางกลุ่มพวกเราซักถามอย่างละเอียดว่าไม่ใช่มิจฉาชีพแน่นอน ก็เลยลงขันรวมเงินค่าแก๊สคนละนิดคนละหน่อย ตามกำลังที่มี มาส่งน้องถึงที่นครสวรรค์ และญาติมารับตัวอย่างปลอดภัยซึ่งทางผู้โพสต์ได้ระบุอีกว่าที่มาส่งน้องหลายคน เพราะมันเที่ยงคืนแล้ว พวกเราล้า ออกหาเงินตั้งแต่เช้า กลัวหลับในจึงสลับกันขับกลับครับ ซึ่งไม่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องขอชื่นชมพี่ๆแท็กซี่มากๆ ที่มีน้ำใจและไม่ฉวยโอกาสกับหญิงสาวรายดังกล่าว